นี่ก็ สอมา ได้มอเตอร์มาเปลี่ยนแล้ว ตรวจสอบแล้ว หัวคอม มินิเตอร์ เสีย แล้วก็สั่ง สั่ง มอเตอร์ใหม่มาใส่ นี่ก็ถอดฟันเฟืองนี้ออก แล้วก็ใช้ฟันเฟืองที่ มันเข้ากับ ชุดมัน นี้ สาเหตุน่าจะ ใช้งานหนัก หัวคอมเลยไหม มีขายทั่วไปนะครับ ตาม Shopee Lazada สั่งซื้อ ของแท้ก็ประมาณ หกร้อย ตัวนี้นะ ถ้าของเทียมก็สองร้อยกว่าบาท เดี๋ยวนี้ผมเอาของแท้มานะ ของแท้ของเทียมก็ดูง่ายๆครับ สังเกต ตัวบูทรองเนี่ย ถ้าของแท้ ก็จะเป็นทองเหลืองผสมเหล็ก จะให้ความลื่น มันจะลื่น แต่ถ้าเป็นของเทียม มันก็ เป็นทองเหลืองผสมเหล็กเหมือนกัน แต่ว่ามันสีมันจะไม่แดง แล้วบูทตัวเล็กครับดูสังเกตบูท บูทตัวเล็ก ตัวเล็กฝ่า นี้บูทจะตัวใหญ่ฝ่านะครับ อันนี้ของเก่า อันนี้ของใหม่ครับ
ไอ้เพี้ยน
ได้อะไรมาแล้ว ก็ดูสังเกตจุดนะครับ เปิด ไฟสักหน่อย ให้สว่าง สังเกตจุดนะครับ พอจะใส่ก็ กล้องมันไม่ซูม มันจะมีจุด บอกขั้วลบขั้วบวก ถ้าใส่ผิดก็ไม่เป็นไรครับ แต่นี้ว่ามัน ถ้าใส่ผิด เล็บซ้ายร้ายฝ่าเนี่ย อันนี้มันก็จะเปลี่ยนไปจากปกติแล้วถ้าดันไปทางนี้มันจะเป็นซ้าย แล้วดันมานี้เป็นฝ่ามันก็จะกลับกันแค่นั้นเองครับ ไม่ไหม้ไม่ช็อตอะไร ไม่ต้องกลัวครับ <coughs> รื้อ มันเป็นของเราเราต้องรื้อครับ นี่เดี๋ยว ปัด ความสะอาด รื้อดูซะให้หมด ว่ามันเป็นอะไรแน่ มันไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรหรอกครับ เสียได้ มันก็ซ่อมได้ครับ อันนี้ น่าวิธีถอดหัวตัวนี้ก็น่าจะมีคนมาลงไว้เยอะแล้ว คือใช้ หกเหลี่ยมแบบเนี้ย ใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกหัว แต่ถอดน็อตข้างในก่อนครับ มันจะมีน็อต น็อตคล้ายๆ คล้ายๆแบบเนี้ย
เหลือไม่เยอะแล้ว
ถอดน็อตออกก่อน แล้วก็หมุนมาทาง เขาเรียกอะไรอะ เกลียวน็อตทั่วไป
เพราะมีไลฟ์นอกรอบ
คือ หมุน เข้าอะไรอะซ้าย ซ้ายเข้าขวาออกอะ ถอดแบบถอดน็อตเลยครับ แต่ถ้าว่าเป็นเกลียวผิดปกติหน่อยก็พวกไอ้หน้าใบพัดพัดลมอะไรพวกเนี้ย มันก็จะเป็น อ๋อ แล้วก็น็อตข้างในนี้ เขาก็จะเป็นเกลียวขวา ก็คือหมุนไปข้างหน้า ออก ถอยหลัง ก็คือ เข้า ไขเข้า ไขออกก็หมุน หมุนขวา หมุนขวา นี่ก็ เสียบซ็อกเก็ตเบ็ดแบบที่บอกครับ มันจะมี มันจะมีตำหนิบอกเรา ข้างที่ไม่มีนี่คือข้างที่เป็นลบ ไอ้ข้างที่มีจุดแดงๆนี่คือข้างเป็นบวก มาแล้วก็ซ็อกเก็ตเสียบ เข้าไป จะมี ล็อกหนึ่งล็อกสอง สองจะถอยหลัง หนึ่งจะเป็นเดินหน้า แล้วก็เอามาคล้อง มาคล้องไว้ในนี้ อืมจะได้ถนัดหน่อย นี่ก็ ใส่เข้าไปเป็นล็อก ที่หนึ่งก่อน นี้
ไลฟ์ไปเลย เจ็ดชั่วโมงครึ่ง
สวิตช์สวิตช์เสียก็มีขายนะ ถ้าสวิตช์เสีย สวิตช์เสียก็ไฟมันก็จะไม่ออก ไฟจะไม่ออกคู่นี้ ลองมิเตอร์วัดออกอาจจะออก ออกน้อย มันจะมี เขาเรียกอะไรอะ ทรานซิสเตอร์ regulate คุมไฟอยู่ตัวหนึ่ง ตรงนี้ อาจจะซ่อมได้แต่บางทีก็ซ่อมไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยน ลองทำดู ไม่ยากครับ ก็ลองใส่เกียร์ดู สว่านแบต ส่วนมากก็จะถอดคล้ายๆกันหมด ไม่มีอะไรพิเศษ แต่ ถ้ายี่ห้อดีๆอย่างก็เรียวโอบิอย่างเงี้ย เรียวโอบิกับมากิต้า ถ้าให้ผมเลือก ผมคงเลือกเรียวโอบิครับ แต่ถ้าอะไรหาง่ายต้องมากีตาร์ <coughs> วันนี้ถ้าเป็นการ ซื้ออะไรมาเปลี่ยน ก็จะง่ายหน่อย แต่ ซ็อกเก็ตถ่านตัวนี้ถ้าว่าถ่านหมดอย่างเดียวหัว commutator ไม่เสีย ก็เปลี่ยนแต่ซ็อกเก็ต ซ็อกเก็ตมันมีขายครับ รู้สึกว่าจะ ห้าสิบบาทหกสิบบาท อย่างถูกๆยี่สิบบาทก็มี แต่ว่าเนื้อถ่านมัน เนื้อถ่านมันไม่มันไม่ได้เคลือบมา นี่แบต แบตของเขา ลองดูนะ แบตก็มีขาย สั่งได้ มีทั้งแท้และเทียม เดี๋ยวจะให้ดู อุปกรณ์ถอดฟันเฟือง ประดิษฐ์ขึ้นมาเองครับ ทำได้นะ ง่ายๆ แต่ถ้าเรานึก นึก นึกไม่ออกว่าจะ จะทำยังไงอะ ให้เราไปดู ไอ้ที่เขา เป็นตัวถอดหัวฟันเฟืองออกจากมอเตอร์ ไปดู ไปดูแบบ แล้วเราก็ทำเอง แต่ว่ามันต้องมี ที่ ที่เชื่อมที่เจีย ถ้ามีหินเจียมี เศษเหล็กก็ทำได้ ทีแรกผมก็ว่าจะสั่งมา มันร้อยกว่าบาท ก็เลย ทำเองดีกว่า ประหยัดเงิน โอ้โห แรงมาก อืม โอ้โห ข้อไม่ดี โอเคครับ จบ ใช้งานได้ปกติ จะให้เพื่อนๆดูตัวถอด นี่ ดูตัวถอดตัวนี้ อย่าไปเคาะมันนะครับ ถ้าไปเคาะมัน ถ้าเราไปเคาะมันเสียเลยนะครับ ตัวนี้ ถ้ามันอยู่อย่างเงี้ย อยู่ประมาณนี้ ส่วมไปนี้ มันมีตัวถอดขายครับ ตัวถอดฟันเฟืองตัวนี้ แต่เราอย่าไปเคาะนะครับ ถ้าเคาะเนี่ย ไอ้ทุ่นตัวข้างในเนี่ย ถ้าว่ามันขยับได้หรือมันอะไรได้เนี่ย มันจะมีปัญหาได้ ถ้า ถ้าเคาะแล้วเดี๋ยวบางที ไอ้ตัวเนี้ย อาจจะงอหรือคด ทีนี้แฝงเลย แล้วก็ไอ้ตัวนี้ถ้าฟันเฟืองเป็นแผลเป็นรอย แล้วทีนี้ สะดุด มันจะสะดุด เดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่เลยครับ ตัวถอด ประดิษฐ์เอาเองครับ นี่ก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบสี่ แต่ว่ามันมาจากไหนแล้วนะ มาจากหูกระจก หูกระจกมันเป็นหูกระจกพวก พวกเวฟ พวกหูกระจกที่เป็นสองชั้น เอาน็อตตัวนี้มา ตัวต่อหูกระจกเนี่ยมา แล้วก็เอามาหาเหล็กแผ่นเป็นแบนวาง นะ ดี ไอ วาย <laughs> ประหยัดเงินครับ ไปซื้อก็ร้อยกว่าบาท นี่นั่งทำเอง แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย มันมาจากตัวสามขาที่มันหักไปแล้ว ไอ้สามขาที่ว่าผมไว้ดึงลูกปืนท้ายทุ่นออก ท้ายทุ่นหัวทุ่นออก ก็เลยผมเก็บไว้ก็พอดีมาใส่นี่ เป็นเบอร์สิบสี่เหมือนกันตรงกัน แล้วก็ ตอนที่ว่าเรายังไม่ได้ ยังไม่ได้ เชื่อมอ่ะ ผมก็พาร่องหล่อไว้ก่อน ให้มัน ให้มันใหญ่ฝ่า แกนทุ่นนี้ทั้งหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเผื่อบางรุ่น บางรุ่นอาจจะแกนใหญ่เราจะได้ใส่ได้ แล้วก็ลักษณะของมันก็คือ มันก็มันคาอยู่ในทุ่นอย่างเงี้ย แล้วผมก็ ก็คือไอ้รูเนี่ย จริงๆบางคนไม่ต้องทำรูก็ได้ไปทำเป็นซี่อย่างเดียวก็ได้ ก็ใส่เข้าไปให้มันโผล่อย่างเงี้ย แล้วก็ล็อก แล้วก็ไขตัวนี้ ไขตัวนี้มา แล้วก็ดันเป๊ะ แล้วก็ไขนี่ดันเข้าไป ให้มันดันเข้าไป นี่นะ ดันเข้าไป ให้มันตรง ให้มันตรงแกน แล้วก็อัดเลย แล้วก็อัด อัดได้ที่ ป๊อกก็หลุด ก็คือ เพราะว่าทุกครั้งที่เรา เปลี่ยนมอเตอร์ เราจำเป็นจะต้องใช้ ฟันเฟืองชุดเดิมครับ เพื่อจะใช้ เพื่อจะไปเข้ากับชุดเกียร์เดิมของ ของสว่าน แต่ละรุ่น เขาจะให้มาไซส์บางทีก็ไม่เท่ากัน เล็ก เล็ก เล็กกว่ากัน ใหญ่กว่ากันนิดหน่อย เนี่ย ทำเอง ดี ไอ วาย ซะเลย เชื่อมไม่สวย เชื่อมไม่ค่อยเก่ง เชื่อมติดนี่ ติดนี่ ก็ใช้ไอ้ตัวที่ ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัว เป็นตัวน็อต ของสามขามาใส่ ใช้ <laughs> ได้ ถอดได้ เศษเหล็กที่เราเหลือใช้ เอามาใช้ได้ ก็คือสรุป เรียบร้อยใช้งานได้ปกติ อันนี้เกียร์หนึ่งอันนี้เกียร์สอง โอเค เสร็จเรียบร้อย สว่านแบตครับ มอเตอร์พัง หาซื้อมาเปลี่ยนได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามด้วยนะครับ